สวัสดีครับทุกคน ใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดไซส์เล็กกระทัดรัด และที่สำคัญคืออยากได้ดีไซน์ที่มันเป็นแบบแนวย้อนยุคแนวเรโทรคุณต้องดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ดตัวนี้เลยครับ Vortex PC66 ครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ Vortex เนี่ยเวลาเขาออกแบบคีย์บอร์ดเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยคือเขาจะออกแบบคีย์บอร์ดที่เป็นแบบแนวเรโทรแนวย้อนยุค ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจหรือ inspiration จากคีย์บอร์ด IBM ในตำนานที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกว่าคีย์บอร์ด IBM เนี่ยเป็นที่โด่งดังมาก ๆ ดีไซน์คลาสสิก และที่สำคัญคือใช้งานแบบทนทานมาก ๆ ครับ Vortex เนี่ยเขาก็เลยมีรุ่นนี้ออกมาก็คือ PC66 ครับ ความพิเศษของ PC66 นอกจากเรื่องของดีไซน์แล้วเนี่ยสเปคเขาอัดแน่นครับสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับมาในขนาดที่เป็น 65% Layout ครับซึ่งต้องบอกว่าขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ปุ่มการใช้งานเนี่ยครบครันครับมาพร้อมกับสวิตช์ที่เป็นแบบ Hot Swap ครับซึ่งคุณสามารถถอดเปลี่ยนได้ ในกล่องเนี่ยเขามีอุปกรณ์ bundle มาให้ใช้งาน ซึ่งสามารถทำเองได้แบบสบายๆครับในส่วนของตัว Keycap ครับ ตัวนี้เป็นแบบ PBT Keycap ครับ ซึ่งสามารถมองเห็นตัวอักษรหรือ Layout ตัวอักษรเนี่ยได้สะดวกได้ชัดครับ และเวลาเราพิมพ์งานหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ง่ายและสะดวกมากๆ และที่สำคัญเนี่ยรุ่นที่เข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยนะฮะก็จะมีรุ่นที่เป็น Key Ink เท่านั้นครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ คือตัวนี้เนี่ยรองรับ N-Key Rover ครับสำหรับในรุ่น PC66 ตัวนี้มีทั้งสวิตช์ที่เป็น Gateron และสวิตช์ที่เป็น Cherry MX ให้เลือกครับ ต้องบอกว่าสะดวกแบบไหนชื่นชอบค่ายไหนเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ และที่สำคัญคือเป็นแบบ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับสำหรับในส่วนของการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth 5.1 Wireless 2.4 และ USB-C Connect ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้สามารถใช้งานกับถ่านขนาด Triple A ครับหรือ AAA ในจำนวน 2 ก้อนด้วยกัน เพราะนั้นเนี่ยใช้งานแบบยาวนานได้สบายๆเลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคีย์บอร์ดขนาดเล็กกระทัดรัด ดีไซน์แบบแนวเรโทรย้อนยุคครับ ผมบอกได้เลยว่า Vortex PC66 ตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะคุณได้ feeling แบบ IBM ในอดีต แต่ว่าคุณได้ฟังก์ชันหรือสเปคที่เป็นแบบในยุคปัจจุบันครับ นักสะสมครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณต้องมีตัวนี้ไว้ในคอลเลกชันครับ